ครับก็กราบสวีดัสและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมอมรเรซซิ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าตัวโซนิกนะครับ คันนี้อาการคือลูกค้าบอกว่า สตาร์ทก่อนหน้านี้สตาร์ทปกตินะครับ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรนะเขาบอกว่าเขา มา ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสายไฟกับพวกนี้ประมาณว่าเอาผ้าเทปมาพันนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดประมาณนั้นนะเขาบอก แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลย อันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธี การเช็ค ว่าไฟไม่มาที่ตัวหัวเทียนนะครับ จะทำอะไรยังไงประมาณไหนนะ ก็ อันนี้เป็นวิธีของผมเองนะครับ ก็ อาจจะไม่ ตรงกับ ช่างคนอื่นบ้างก็ขออภัยนะครับ อันนี้มันก็ แล้วแต่ส่วนบุคคลเลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูก็ได้ครับ ก็มาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมทำก็คือ ลองครับ ลองขันหัวเทียนแล้วก็มาสตาร์ทนะครับ ตอนนี้ก็คือก่อนหน้านี้คือลูกค้าบอกว่ามันสตาร์ทไม่ติดแล้วก็เขาก็เปลี่ยนหัวเทียนมาใหม่นะครับ แต่เขายังไม่ได้ดูนะว่ามีไฟหรือไม่มีไฟนะ เราก็ต้องมาเช็คเองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะ ว่าไฟตอนนี้ไม่มีครับ ตอนนี้สวิตช์กุญแจเปิดอยู่นะครับ ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ ก็ไม่ออกครับ เริ่มแรกเลยเราก็ ถ้าไฟไม่ออกตัวหัวเทียนนะครับ อาจจะไม่ได้ทำให้ดูเลยนะครับ ก็จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆถอดตัวนี่นะครับปลั๊กตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลั๊ก ที่มาจากกล่องไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเข้าคอยหัวเทียนนะครับ ก็ถอดออกมาแล้วก็ พอเราถอดออกมาแล้วก็นำฝั่งที่ มันเป็นที่มาจากสายตัวกล่องไฟนะครับ ถอดออกแบบนี้นะครับนี่ ถอดออกแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไว้เลย แล้วก็ ให้เราหาครีมหรืออะไรนะครับอย่าเอามือสัมผัสโดยตรงนะครับ เผื่อถ้ามีไฟมาก็ แต่มันก็ง่าย <laughs> มันก็จะช็อตนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีก็คือโชคดีไปแค่นั้น แต่ที่ดีก็หาครีมอะไรมาจับครับ แล้วก็พยายามเอาตัว ที่มันเป็นตัวปลั๊กตัวเสียบตัวนี้ไปสัมผัสกับตัว ที่ไหนก็ได้ครับที่มันเป็นโครงรถนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะทำการ เอามาจี้กับตัวฝานะครับตอนนี้ ก็ลองจี้มันก็ ตัวนี้ผมจี้ลองดูแล้วนะครับคือไม่มานะครับตัวนี้ก็ไม่มาเหมือนกันนะครับ ก็ ผมก็ได้ไปลองมา เช็คตัวที่มาจากมัดข้าวต้มนะครับก็คือ นี่ครับปลั๊กตัวนี้นะครับปลั๊กตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับมีปลั๊กตัวนี้เป็น ปลั๊กของไฟเกียร์นะครับ แต่ปลั๊กที่ตัวมาจากมัดข้าวต้มก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับก็คือจะมีสายสีขาวนะครับสำหรับโซนิกนะ สายสีขาวแล้วก็เหลืองแล้วก็จะมีเขียว สายสีเขียวไปเข้าตัวกล่องไฟนะครับแล้วก็ สายสีฟ้าแถบเหลืองไปเข้ากล่องไฟ เหมือนกันนะครับ ก็ผมก็ได้ลอง ถอดปลั๊กตัวนี้แล้วก็เอาสายไฟมาจิ้มแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ มาจี้กับตัวโครงรถนะครับก็มาปกติ แสดงว่า ไฟตัวมัดข้าวต้มหรือว่าตัว pressure coil น่าจะปกติครับเพราะว่ามีไฟขึ้นมาปกตินะ แล้วก็ ถ้า ยังมาปกติแบบนี้ ให้เพื่อนๆนะครับ ลอง มาต่อตรงนะครับ ไม่ต้องให้ผ่านสวิตช์เลยก็ได้ครับเพราะว่ามันจะได้ตัดปัญหาไปทีละอย่างนะครับก็คือให้เรา ลองมาต่อตรงก่อนก็ได้ครับต่อตรงก็ไม่ยากครับตัวนี้ มันจะเป็นปลั๊ก แค่มีสายสีดำกับสายสีแดงนะครับแล้วก็แค่ถอดปลั๊กออก นี่นะปลั๊กมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ปลั๊กตัวนี้เลย ก่อนนะ นี่ครับสายจะมีสายสีดำกับสายสีแดงแล้วก็ถอดปลั๊กออกแล้วก็เอาสาย ปลอกสายไฟนะครับออกทั้งสองด้านแล้วก็ จิ้มเข้าไปที่2รูนะครับนั่นคือการต่อตรงของโซนิกนะครับ ก็ พอ ต่อตรงเรียบร้อยแล้วก็ลองสตาร์ทใหม่อีกครั้ง ก็มาดูที่ตัวไฟตัวนี้นะครับอีกครั้ง แต่ถ้า มันไม่ออกนะครับ ไฟตัวนี้ไม่ออกเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆ ไล่มา ให้เพื่อนๆไล่มาที่ตัว ตัว นี่นะครับตัว แผงชาร์จนะครับก่อน ไม่ต้องไปดูที่กล่องนะกล่องนี่คือเอาไว้เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่า ไฟ ก่อนที่จะออก ก่อนที่จะไปหากล่องไฟนะครับ มันต้องมาเข้าตัว แผงชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็ไฟเข้าแผงชาร์จแล้วก็จะวนออกนะครับ ก็อธิบายไม่ครบยังไงข้อมูลไม่ครบยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับตัวนี้จุดนี้ผมก็ ไม่รู้ลึกขนาดนั้นนะครับแต่ก็สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ก็นี่นะครับ ถอดเดี๋ยวผมจะถอดนะครับ นี่นะครับพอเพื่อนๆถอดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนำสายไฟนะครับปอกทั้งสองด้านนะครับด้านปอกทั้งสองด้านแบบนี้ แล้วก็ด้านหนึ่งก็เสียบเข้าไปที่ตัว ที่เป็น สายสีเหลืองนะครับนี่เห็นไหมสังเกตดูครับเพื่อนๆมันจะมีสายสีเหลือง2เส้นนะครับจะเป็นไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ลืมอธิบายอีกอย่างก็คือตัวนี้ผมไม่ได้ต่อตรงนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมหาสาเหตุเจอแล้วนะ แล้วก็ มาอธิบายเพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทำให้ดูแต่ที่แรกเพราะว่ามันตอนนั้นมันยุ่งนะครับก็เลยไม่มีเวลาถ่ายให้ดูแล้วก็ สวิตช์อะไรเปิดปกตินะครับ แล้วให้เรา ทำการนะครับทำการสตาร์ท แล้วก็อีกฝั่งก็คือใช้ตัว สายไฟไปจิ้มกับตัวโครงรถนะครับหรือว่าน็อตอะไรที่ติดกับตัวโครงนี่นะครับ นี่มันจะมีไฟออกแบบนี้ครับนี่นะ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราเช็คดูแล้วว่ามีไฟมาแบบนี้ปกติก็คือ ตัวไฟที่มาจากมัดข้าวต้มคือปกตินะครับ แล้วก็ พอเราเช็คแบบนี้แล้วแสดงว่าไฟ สายไฟน่าจะไม่ขาดนะครับก็คือไฟมาที่ตัวแผงชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมา สังเกตดูที่ตัวแผงชาร์จ ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าไฟไม่มาแล้วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกล่องไฟก็ลองเทส ลองเปลี่ยนตัวกล่องไฟดูก่อนก็ได้ครับแต่ถ้ายังไม่มาก็ นี่แหละครับหลักๆตัวกล่องน่าจะเสียยากนะครับมัน นี่เพื่อนๆเห็นไหมก็มันจะมีนี่ แต่ตัวนี้กล่องไฟมันไม่เหมือนของตัวโซนิกนะครับ ผมดู ของโซนิก เท่าที่ ดูมันน่าจะคล้ายๆกับตัวเวฟพวกมีโอพวกนี้นะมันจะเป็นคล้ายๆประมาณนั้น ก็นี่นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับตัวนี้นี่ตัวสีขาวๆนี่ผมสั่ง ร้านเขาก็เอามาให้แบบนี้นะครับมัน น่าจะคล้าย ใกล้เคียงนะครับคล้ายกันอยู่นะครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นของรถรุ่นอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่านี่แต่เท่าที่ดู แล้วก็ จากการดมนะครับ ดมที่ประมาณนี้ บริเวณที่เป็น มีรอยนะครับแบบนี้ มันเหมือนมีกลิ่นไหม้นะครับออกมา แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัว แผงชาร์จตัวนี้ครับ แต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าตัวนี้รถคันนี้มันอาการที่ไฟไม่มาที่ตัว หัวเทียนนะครับ ก็คือตัว แผงชาร์จไฟตัวนี้มันเสียแล้วนะครับ นี่มันไหม้แล้วนะ ก็ ผมได้ลองแล้วก็ไฟก็ออกมาปกติครับ ก็เลยมา ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าไม่ละเอียดยังไงก็ขออภัยด้วยครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ เจอปัญหาแบบนี้อยู่ก็ ลองศึกษาดูได้ครับ ตอนนี้ก็จะเสียบเข้าไปเลยนะครับ แน่นพอดี แล้วก็จะกลับมาเสียบตัว สายไฟตัวนี้นะครับ เข้ากับตัว คอยไฟเหมือนเดิมนะครับ ก็เสียบกลับเข้าไปเรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ไฟ จะมาไหม ก็มานะครับ ก็ถ้ากล้องสั่นๆก็ขออภัยด้วยจริงๆครับ เพราะว่ามัน จับ มือเดียวนะครับ มันก็จะ สั่นประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลอง หมุนหัวเทียนเข้าไปแล้วก็ลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะติดไหมนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทกันเลยครับ ปรากฏว่าก็ติดนะครับ ก็แสดงว่า ไฟก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับ